สวัสดีตอนเช้าค่ะ มื้อนี้เช้าพุธของเฮากะมารอใส่บาตรพระสงฆ์ พระสงฆ์สี่รูปท่านสิมาบิณฑบาตนะคะ ก็รอใส่บาตรเทื่อค่ะ ดอกไม้ก็ร่วงโรย ร่วงโรยหมดแล้ว บางนึงนี่งามงาม ทางใด หลังบ้านน่ะติ เอา มีอีกติหลังบ้าน โอ้ โอ้ นี่ค่ะ ทางนี้ร่วงโรยแล้ว บางนึงหั่น โอ้ย งากองอยู่ ค่ะ ทางนี้สิออกไปวัดเด้อค่ะ พระเพิ่นสิบิณฑบาต เพิ่นสิย่างอ้อมหนองแวงมา แล้วเพิ่นสิมาทางนี้ค่ะ มาตามสายถนน นี่ค่ะ ทางนี้ไปวัด ฮะ <laughs> ตอนพระก็บ่มีผู้ถือกล้องให้อีกละ จอเลยมาถือกล้องให้แม่แน่ บรรยากาศตอนเช้าของหมู่บ้านหนองแวง พระสงฆ์ก็เริ่มมาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวใส่บาตร พระสงฆ์มาแล้ว นี่แหละค่ะ พระสงฆ์มาแล้ว ค่ะ มา ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ใส่บาตรก่อนค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอให้ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมช่องพรรณีพาชมเด้อค่ะเด้อ กดฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะ คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ